สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ ข้อดีของมนุษย์เทียบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะ3ประการ 3ประการอย่างไรเล่าคือ 1. ไม่มีทุกข์ 2. ไม่มีความหวงแหน และ 3. มีอายุแน่นอน ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะ3ประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวกุตระกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ด้วยฐานะ3ประการ 3ประการอย่างไรเล่าคือ 1. เป็นผู้กล้า 2. เป็นผู้มีสติ 3. เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวกุตระกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ด้วยฐานะ3ประการนี้แล เหตุแห่งการเกิดในครรภ์ ภิกษุทั้งหลาย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมมีได้ เพราะการประชุมพร้อมของสิ่ง3อย่าง ในสัตว์โลกนี้ แม้มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกัน แต่มารดายังไม่ผ่านการมีฤดู และคันธพะ สัตว์ที่จะเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์นั้น ก็ยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วยการปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังมีขึ้นไม่ได้ก่อน ในสัตว์โลกนี้ แม้มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกัน และมารดาก็ผ่านการมีฤดู แต่คันธพะยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะการปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังมีขึ้นไม่ได้นั่นเอง แต่เมื่อใด มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกัน ด้วยมารดาก็ผ่านการมีฤดูด้วย คันธพะก็เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมสำเร็จได้ เพราะการประชุมกันของสิ่งสามอย่าง ด้วยอาการอย่างนี้ มารดาย่อมบริหารสัตว์ที่เกิดในครรภ์นั้น ด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวง เป็นภาระหนัก ตลอดเวลา9เดือนบ้าง 10เดือนบ้าง เมื่อล่วงไป9เดือนหรือ10เดือน มารดาย่อมคลอดบุตรนั้น ด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวง เป็นภาระหนัก ได้เลี้ยงซึ่งบุตรอันเกิดแล้วนั้น ด้วยโลหิตของตนเอง ในอริยวินัยคำว่าโลหิตนี้ หมายถึงน้ำนมของมารดา ทารกนั้นเจริญวัยขึ้น มีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้ว เล่นของเล่นสำหรับเด็กเช่น เล่นไถน้อยๆ เล่นหม้อข้าวหม้อแกง เล่นของเล่น ชื่อโมกขจิกะ เล่นกังหันลมน้อยๆ เล่นตวงของด้วยเครื่องตวงที่ทำด้วยใบไม้ เล่นรถน้อยๆ เล่นธนูน้อยๆ ทารกนั้นครั้นเจริญวัยขึ้นแล้ว มีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้ว เป็นผู้เอิบอิ่ม เพียบพร้อมด้วยกามคุณห้า ให้เขาบำเรอแล้ว ทางตาด้วยรูป ทางหูด้วยเสียง ทางจมูกด้วยกลิ่น ทางลิ้นด้วยรส และทางกายด้วยโพธพะ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่ แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ และเป็นที่ตั้งแห่งความรัก ทารกนั้น ครั้นเห็นรูปด้วยตาแล้ว ย่อมกำหนัดยินดีในรูป ที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในรูป ที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติ อันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไป ไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้น ครั้นได้ยินเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ย่อมกำหนัดยินดีในธรรมารมณ์ที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในธรรมารมณ์ที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ตัวเราเองที่เคยเป็นกุมารน้อยนั้น เมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินดียินร้ายอยู่เช่นนี้แล้ว เสวยเฉพาะสิ่งเวทนาใดๆ เป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งเวทนานั้นๆ เมื่อเป็นอยู่เช่นนั้น ความเพลินหรือนันทิย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนาทั้งหลายมีอยู่ ความเพลินอันนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปาสายะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล แล้วสัตว์ทั้งหลายอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร อินทยักษ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลด้วยคาถาว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า รูปหาใช่ชีพไม่ สัตว์นี้จะประสบร่างกายนี้ได้อย่างไรหนอ กระดูกและก้อนเนื้อจะมาแต่ไหน สัตว์นี้จะติดอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร รูปนี้เป็นกลละ ก่อนออกจากกลละเป็นอัพพุทะ จากอัพพุทะเกิดเป็นเปสิหรือชิ้นเนื้อ จากเปสิเกิดเป็นคณะหรือก้อน จากคณะเกิดเป็นปัญจสาขา ต่อจากนั้นมีผมขนและเล็บเป็นต้น เกิดขึ้น มารดาของสัตว์ในครรภ์บริโภคข้าวน้ำโภชนาอย่างใด สัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดาก็ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยอาหารอย่างนั้นในครรภ์นั้น แล้วเหตุแห่งการดำรงอยู่ของชีวิต อานนท์ก็คำนี้ว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณดังนี้แล เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ อานนท์ถ้าหากวิญญาณจักไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วไซ นามรูปจักปรุงตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม ข้อนั้นหามิได้ พระเจ้าค่ะ อานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วจักสลายลงแล้วไซ นามรูปจักบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม ข้อนั้นหามิได้ พระเจ้าค่ะ อานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชายก็ตามเป็นหญิงก็ตามจักขาดลงเสียแล้วไซ นามรูปจักถึงซึ่งความเจริญงอกงาม ความไพบูลย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่ะ อานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละ คือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของนามรูป นั่นคือวิญญาณ อานนท์ก็คำนี้ว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูปดังนี้แล เช่นนี้แล เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูป อานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณจักไม่ได้มีที่ตั้งที่อาศัยในนามรูปแล้วไซ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์คือชาติ ชรามรณะต่อไปจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหม ข้อนั้นหาไม่ได้ พระเจ้าค่ะ อานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละ คือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของวิญญาณ นั่นคือนามรูป อานนท์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกจึงเกิดบ้างจึงแก่บ้าง จึงตายบ้างจึงจุติบ้าง จึงอุบัติบ้าง ครองแห่งการเรียกอธิวจนะก็มีเพียงเท่านี้ ครองแห่งการพูดจา นิรุตติก็มีเพียงเท่านี้ ครองแห่งการบัญญัติ ปัญญัติก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องนี้จะต้องรู้ด้วยปัญญา ปัญญาวจระก็มีเพียงเท่านี้ ความเวียนว่ายในวัฏฏะก็มีเพียงเท่านี้ นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณตั้งอยู่ เพื่อการบัญญัติซึ่งความเป็นอย่างนี้ของนามรูปกับวิญญาณนั่นเอง คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เพราะวิญญาณเป็นเหตุแห่งการเกิดทั้งปวง หากชีวิตนี้เราได้มีโอกาสได้เชิญวิญญาณของตนเอง เพื่อให้ตัวเราพิสูจน์อาภรณ์วิญญาณของตัวเราเองได้ เราก็จะสามารถเข้าใจความหมายของชีวิตและการฝึกฝนจิตวิญญาณได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ดีงาม แม้เทวดาชั้นดาวดึงส์ยังอิจฉาในการเกิดเป็นมนุษย์อย่างเราเราเลย ขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญในธรรมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ บันทึกเสียงโดย แม่ครูน้อย ประตูธรรม5หนเหนือ แม่ครูน้อย เทวดาประจำตัว